สวัสดียามเช้าเช้าจ้า บรรยากาศยามเช้านะคะ อากาศ สดชื่นค่ะวันนี้อากาศดี เราจะไปใส่บาตรกันนะคะ วันนี้ เนื่องในวันเกิดของคุณแม่สมพิศนะคะ ของคุณแม่สมพิศ สาวอุ้มก็ จะใส่บาตรให้นะคะ ยามเช้าๆนะคะ เอาบุญมาฝาก จับคุณนายไว้ อย่างคุณนายหายไป ยางน้ำปุ่นคุณนาย ไปแล้ว
หมอกก็หมอกแห้งมื้อนี้
หมอกแห้ง ยามเช้าๆนะคะ
มาคาบเกิบคือสองมือล่ะ
<laughs>
เอาไปเทละคุเทละขางเทละขางบ้างก็บอกไปทั้งสองเลยถึงดอก
เอาไปบ่หมดนะ เราใส่บาตรนะคะ เราใส่บาตร
ไปไปเล่นไป
จับคุณนายไว้เบิ้งสิไปเล่นบ่
บัวไปเล่น
<laughs> ว่าเล่น
จะไปแล้ว
<laughs> ว่าอยากเล่นแล้ว
รับอยู่ดีป่ะ
อืม เมียนบ่ อยู่ดีแห้ง
อืม
เออ อยู่กับพ่อ อันนั้นเฮ็ดหยังนั่นพากันเฮ็ดหยังนั่น
เอ้ยตั้งเบาเบิ่ง ตั้งเบาเบิ่ง เบาเบิ่งอ้าวเสื้อใช่ไหม
นั่นเสียงใครเรียก เสียงใครเรียกเสียงใครเรียกเนาะ
เอ้ย บุญอุ้มบุญ
บ่ได้ยิน
เออ
เฮ้ย
ฟังอยู่
ผู้ใดน่ะ
เฮ้ย โอ้หาแม่เร็วเพิ่นว่า
<laughs>
ไปปะ
เออ
อยากไปอยู่
<laughs> ตังอยู่นี่
ไปว่าตัง ตังไปหรอ
อ่า
เฮ้ยแม่
อ่า
เฮ้ย มาแม่เร็ว
อืม
ลัดไปแต่นี่
อืม
มานี่มานี่พูดแม่เรียก ไปแล้ว
เสียงใครเรียกใครเรียกเนาะ
ไปแล้ว
ไปแล้ว ใครเรียกใครเรียกโอ้ย ไปไสนั่น
กาไป
พ่อใหญ่อุ่น พ่อใหญ่อุ่นแล่นน้ำกุนลูกสาวแล้ว
เมื่อยเลย
<laughs> โอ้โหโอ้ ไปบ่ได้แล้ว เฮ้ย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  <laughs> ยันคุณนาย ยันคุณนายหนี
เออ
<laughs> เฮ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ใครมาใครมา แม่เรียกรีบวิ่งมาเลย
โอ้ยโอ้ยพระไปไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
บ่นอะไรเยอะแยะ บ่นอะไรเยอะแยะ บ่นอะไรเยอะ
ใส่บาตรหรือยัง
ยังเออ ยังไม่เห็นพระเลย
พระยังไม่มาเลย เดี๋ยวเพิ่นก็มานี่ละ สงสัยมีคน
ดักคิวแหละ
อันดักถาใส่ เฮ้ยเฮ้ยคิดถึงแม่จังเลย โอ้ยทั้งผิดกับอ้นอัวอยู่ <laughs> ไหนเด็กที่บ้านไม่เห็นออกมา เหรอโอ้ย
กลัวอยู่กลัวอยู่
โอ้ย โอ้ย
เจ้าของบ้านอยู่ในอาณาเขตของ
เออยันตีกันนะ
ไม่ต้องมา
อืม
มีอย่าไปเข้าเดี๋ยวมันออกมา เดี๋ยวมันออกมา
เจ้าของบ้านไม่กล้ามาเลย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ขาใหญ่มาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รักเกินรักเกิน
อะไรไม่ต้อง
นั่นมาแล้วมาแล้วเจ้าของบ้าน
ขาขา
ขาขาขาจะเตะแม่ได้ไง เตะแม่ได้ไง
ไม่เลย อ้วนใหญ่ เจ้าอ้วนใหญ่ มึงตัดขนดิ
แล้วมีทองล่ะ
ฮะ
ถ้าเวลาอ้วนมีทอง
ตัดขนบ่
ไม่ได้ตัดเวลาขนเป็นอย่างนี้นะ
เดี๋ยว ไม่ฟู
ช่วงพักด้วยอันนี้ก็อ้วนแล้วนี่ มีต้อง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 
ไอ้อย่าเข้าไปเลย
จะกินขนมเหรอ มันจะกินขนมเหรอ เอ๊ะเหมือนพระไม่มาหรือเปล่าสายแล้วนั่น
อย่าตีกันเด้อ สายแล้วนะยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า
เดี๋ยวไปส่ง อยู่กับมีตั้งก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
มา
เฮ้ย
เสือพระมาแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
<laughs>
ฮะ
โอ้ย
วันนี้ใส่บาตรกับแม่นะ
เออใส่บาตรตัวเนี้ยจะไหวไหมนี่
ใส่บาตรตรงนี้เนาะโอเคไหม โอเคไหม
จะไหวไหมโอ้ย โอ้
ยกยังเดียว
ย
ทำไมเปิดกระโปรงแม่เหรอ
ชุด ชุดชุดโรงเรียนเลยเปื้อนหมดแล้ว
เบิ้งเลือกเบิ้ง เปลี่ยนไม่แต่
มาไปใส่บาตรเร็ว
เออ
โอ้
เออเออใส่บาตรนั่งลง
ยเออ
อ่ะ ซื้อหน่อย มาใส่บาตรมา
เออ
นั่งลง
อืม
ใส่บาตรให้คุณแม่สมพิษ
นั่งลงเลย นั่งลงเลย
วันนี้เนื่องในวันเกิดคุณแม่สมพิศนะคะ ใส่บาตรสาวอุ้มใส่บาตรให้นะคะ
ไหนคะ
อันนี้มาใส่กับแม่โซ่ พระอาจารย์มาแล้ว
ใส่ไหม
ใส่ด้วยเลย มาอุ้มมา อุ้มเขาทำได้เลยใช่ไหมมา
อืม
มาลงมา
เอาใส่ข้าวก่อนให้คุณใส่ก่อน
อ๋อใส่ อ๋อคุณใส่ก่อนแม่ขอโทษเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอา มามันเกิดคุณแม่สมพิษนะคะ
อันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่สมพิศนะคะ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
มาลงมา อ่ะ คนงามเก็บ
เก็บเก็บ
เก็บ
เก็บอะไรเก็บ
เออบนชุ่มบนชุ่มเออบนชุ่มบนชุ่ม สูงหน่อยก็ได้อ่ะบนสูงบนสูงบนสูงเออสูงให้ลงตาสูงสูง
สูงสูงสูง
สูง สูงสูงหน่อยสูง
บนบนอะไรบน
สูงสูงเออสูงสูงเอออ๋อไม่ให้
เออเออ ไก่เลยพอได้ว่าไก่ยก
ไม่ให้จับ อ่ะสูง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 เออสูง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 เออสูง
สาธุ
สูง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  สูงสูงบน
บนบน
บนบนบน
บนบน บนบน
บนสูง
บนบนบน สูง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 เออสูงสูง ให้ลงตาเร็วๆให้ลงตาเร็ว บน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 
บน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 
เอ
เอ
เออ
อเก
อ่
งอ่ะนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
นั่งลง นั่งลงแล้วนั่งลงนั่งลง
นั่งลง
นั่งลงแล้ว
นั่งลง
ดึ๊บดึ๊บเออนั่งอยู่นั่งนั่งเลย
นั่งนั่ง
นั่งลงนั่งลงนั่งลงโอ้ย
นั่ง
มื้อนี้เขาเฮ็ดบุญกับแม่
เออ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  นั่งไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปฝั่งนู้นแล้ว
นั่งนั่ง
นั่งลงนั่งลง
นั่ง
นั่งลงจะนั่งอยู่แต่ว่าก็ลีลาซีดนึง
นั่ง นั่งลง นั่ง
แล้วนั่งกับใบตังได้เร็วเร็วเร็ว
นั่ง
พี่ดาว
นั่งลง
เออเก่ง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 ้
โอ ย
เก่ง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 อ่ะเออเร็วเร็วเร็ว
นั่ง เออ เอา
มา
อ่ารับพรนะ
มาเร็วเร็ว มา
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง
มาจับมา
ขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรารโสยะธามณิโชติรโสยะถา
เฮ้ย
ทานาสีเลสเนจาหูทาปจายโนจาตารโอธามาวาทานทิอายุวโนสุขังพะล
อ่ะเสียงด้วยเสียัง
ง
เสียงอยู่ไหนเสียงเสียง
เสียงเสียงละ
เสียง
จ้าเร็ว
เสียง
เสียง
เสียง เสียง
ว่าไปเสียง
เสียง เสียงอยู่ไหน
เสียง
โอ้ยว่าข้อกับหมาน่ะ
สาธุ
เอาเอาเอา
ถอยถอย
เอาเอาเอาไงจะขอก็ไม่กล้าจะไปข้างหน้าก็ไม่กล้าเอา
ถอยถอยไป
เอาไง
เอาไปนาโนค่ะ
อ่ะ
อุ้มไปด้วยบอก
ไปอุ้มย่างไปเล่นน้ำ
ค่ะ
เอามานี่ตะกร้า
รดน้ำต้นกล้วยก่อน
<laughs> ไป
เขามองเขามอง เขามอง
<laughs> เขามองหา เขามองหาแม่ แม่อยู่ไหนเนาะ <laughs> เด็กหน่อยสิตีกันเลย ไปแล้ว <laughs> จับไว้ก่อน จับไว้ก่อน ไก่ผู้ใดล่ะหลงไปอยู่นั่น <laughs> เออ เก่งวัยรุ่น เออ ทั้งผู้นี้เจ้า <laughs> ไปไปเฮาอยู่บ่ได้ดอกอยู่บ่ได้แล้ว <laughs> เอาสิตีกัน ไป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 อยู่ไม่ได้แล้ว ไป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  แก่งขาใหญ่หลายโพด <laughs> บายบาย กลับแล้วอยู่บ่ได้แล้ววัยรุ่นหลายแห้ง พุ่น พุ่น <laughs> ทั้งพุ่นกับพ่อทั้งพุ่น อันนั้นก็ห่วงคุณนาย ฮะ ไปไปไป ไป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  โอ้ยยันคุณนาย เฮ้เฮ้ กลับบ้านไปกลับบ้าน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  กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้าน ไปไปมามามาขายไง <laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว สาธุบุญด้วยนะคะ เนื่องในวันเกิดของคุณแม่สมพิศนะคะ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สาวอุ้มเป็นสะพานบุญให้นะคะ ใส่บาตรให้นะคะ วันนี้ บรรยากาศยามเช้าๆบรรยากาศดีมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ